อะไรลูก มาสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วอ่ะ ห้าโมง ห้าโมงแล้วเนาะ ประมาณนี้ อ้วนอยากกิน ก๋วยเตี๋ยวผัดเนาะ อ้วนบอกว่าฉันจะกินเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวผัดแบบของคนจีนน่ะ เราก็ ไม่มีอะไรเนาะ ถามว่าจะกินกับอะไร กินกับหมูกับเนื้อกับอะไรก็ได้ พอดีเรา เราก็เอาเนื้อออกไปจากในตู้เย็นเนาะ คือเราซื้อเนื้อมา เวลาเราซื้อเนื้อมาเราก็จะมาแบ่งแบบนี้นะคะ แบ่งไว้เป็นมื้อๆ ถามว่าเธอจะกินเท่าไหร่หรอ ก็คือ อันนี้เอาให้แมว เอาให้แมวไปบ้างแล้วนะ กินหมดก็ได้แล้วแต่เธอ ก็เลยเดี๋ยวจะลองทำดูนะ ว่ามันจะได้ไม่ได้ แล้วก็สามีเป็นคนที่ไม่กินผักด้วยนะ คือมันมีอย่างนี้ก็ต้องซื้ออย่างนี้นะคะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้แล้วคุณไม่ซื้อ คุณก็อดกินนะคะ เพราะว่า คือถ้าเราไปห้างแล้วมันมีอย่างนี้ก็ต้องซื้ออย่างนี้ เพราะห้างแต่ละที่มันก็มีห้างเดียวนะ มันไม่ได้มีหลายห้าง ถ้าไม่ซื้อก็คือคุณก็ไม่ได้กินนะคะ คือประเทศนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเค มา เรามาเริ่มทำกัน แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ รอดูตอนเสร็จแล้วกันเนาะทีเดียวเลย แครอทหั่นเสร็จแล้วเราจะไปต้มนะคะ เพราะว่า คนที่บ้านไม่กินผักเราก็เลยจะต้องอะแดปเอานะคะ เอาแครอทไปต้มค่ะ ระหว่างที่เรารอเราก็จะหั่นผักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็มาหั่นให้เรียบร้อย อันนี้เราก็ทำเส้นเสร็จแล้วนะคะนี่ อันนี้คือเส้นแครอทนะคะ เราก็ลวกเสร็จแล้วนี่ อันนี้ใช้แป้งสาลีนะคะ ใช้แป้งสาลีเหมือนเหมือนเส้นหมี่เส้นเหมือนเส้นหมี่ไข่แหละ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ไข่นะคะ เราใส่แครอทแทนนะคะ แล้วก็นี่เนื้อ โอ้เยอะแยะเลย แล้วก็ ผักที่เราหั่นเมื่อกี้นี่นะคะ แล้วเราก็จะ ผัดด้วยซอสผัดไทยของเรานะคะ มาดามไม่มี ขาตั้งกล้องนะคะ เออน้ำมันมาดามเยอะน้ำมันเอาเนื้อนี่ประมาณสักครึ่งโลได้ เพราะว่า ผัดให้สุกนะคะผัดให้มัน สุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผัดไม่ต้องให้สุกนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเหนียวค่ะ เราก็ จะใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผักลงไป พอผักสลบนะคะ เราจะใส่เส้นเลยค่ะ อันนี้คือผัดมือหนึ่งแล้วก็ถือ ถือโทรศัพท์มือหนึ่งนะคะมันก็เลย แล้วเราจะใส่ซอสผัดไทยเลยนะคะเพราะเราขี้เกียจปรุงค่ะ เราใส่ซอสผัดไทยไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะ พอแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ อันนี้เราใช้แป้งสาลี สามร้อย ml นะคะแล้วก็ใช้แป้งมันอยู่ที่ หกสิบ ml แล้วก็ใช้แครอทสองหัวเมื่อกี้เนี้ยเอาไปต้มแล้วก็มาไปปั่น ปั่น แล้วก็กรองเอากากออกนะคะ แล้วก็เอามานวดกับแป้งแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ
Egg noodle.
ฮะ
Egg noodle.
ฟิลเอกนูดู
อืม
เราไม่บอกเขาหรอกว่าเป็นว่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวจาก